ทุกคนคลิปเริ่มแปลกๆละทำไมตอนนั้นอะที่ผมอะกำลังพิมพ์คำว่า hungry ตอนนั้นอะรู้ไหม ตอนนั้นอะผมพิมพ์ใส่เวนด้าในสปังกี้ใช่ไหม คือตอนนั้นอะว่า คือบอกว่าตอนนั้นอะทำไมเพื่อนเราหัวเราะ คือต้นกล้านะ ต้นกล้า คือผมงงว่าว่ายังไง เดี๋ยวผมแปะไว้ในลิงก์คลิปนะน้องไอ้เพื่อนนายเห็นน้องเวนด้านอนไหมนายเห็นน้องเวนด้านอนไหม
อัปเกรดบ้าน
ไอ้เพื่อนนายเห็นน้องเวนด้านอนไหม
เดี๋ยวจะได้อัปเกรดบ้านแล้ว yes เออ
อ๋อมีคนเก็บได้เหรอผมก็ต้องเจอนี่
ไอ้เพื่อนนายเห็นน้องเวนด้าไหมน้องเวนด้าตื่นแล้วเพื่อน นายมา นายช่วยมารับเลี้ยงเวนด้าหน่อยดิ
เอามือเอามือเอามือ
เวนด้า I am hungry.
มารับเลี้ยงเวนด้านะคะ
โอเคเพื่อนนายก็รับเลี้ยงเวนด้าไปเพื่อน
เดี๋ยวแกมาดูป้ายดิที่อยู่ข้างๆ
อันนี้มันพาคนขึ้นได้หรือเปล่า
ตรงไหนอ่ะเพื่อนไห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 น
แกมาหลังบ้านแล้วแก
อ๋ออ๋อ
ที่บ้านหลังไหน บ้านของใคร
บ้านแกนี่แหละมาหลังบ้านแล้วแกก็ลองมองไปไปไป
จริงเหรอเค้ก
เวนด้าน่ารักจัง
อืม
อืม โอ้น้องเขาเป็นไรเนี่ยเลยบอกว่า
และนี่คือภาพที่เกิดขึ้น
โอ้น้องเขาเป็นไรเนี่ยเลยบอกว่า
นี่แหละคือภาพที่เกิดขึ้น ตอนนั้นผมตลกมากเลย แค่นี้แหละบาย